รถยำยิ่งกว่ามาม่า
อืม อิหยัง รถอิหยังคือมายำ
<laughs> ยำยิ่งกว่ามาม่าอีก
อา
เอ๊ะอยากรู้ไหมเพราะอะไร
อยากรู้เลยครับ
อยากรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร
ครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
อืม
<laughs> โอ้ยจะก็บอกเกิดอีกแล้ว มาก
ว่าแต่แม่น
มากกันไหลไอ้เสียมเจ้า
ผม ฮะ ผมเจ้าคือมางามแท้ล่ะอ้าย
เพิ่งจะได้มาใหม่หมาดๆไปหลับอยู่โพนปวก
เอ้ย ไหนขอชมจากข้างหลังหน่อย ป๊าด มีรูปหัวใจ มีรูปฟ้าผ่าพู้น เออ
ตกลงจะชมรถหรือชม <laughs> เบิ้งผม
อยากเบิ่งทั้งสองล่ะอ้าย
เอารถยำยิ่งกว่ามาม่า
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือสิอร่อยแท้
หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู LDA
ครับ
ดูกระจังหน้ามัน
อืม
กระจังหน้ามันเป็นตัว S
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าใครยำนะ เจ้าของเดิมยำหรือว่าลานประมูลเป็นคนลำเออเป็นคนยำ เด็กลานประมูลเป็นคนยำเออหรือว่ายำร้านตาตลาดนัดเนี่ย
คือสินัวแท้เนาะ
กระจังหน้ารุ่นนี้มันจะต้องเป็นตัว
โครเมียม
โครเมียม
อา
นะ อันนี้ไม่ใช่ LDA บ้าอะไรกระจังหน้าตัวโตโลสุด
อืม ไม่ มันเป็นตัว S แปลงเป็นตัว LDA
<laughs> ฮะ
เป็นตัว S แปลงเป็น LDA
ไม่ตัว LDA แปลงเป็นตัวธรรมดา
เออ อีกทีหนึ่ง
<laughs> รถบ้าอะไร
<chuckles>
มึงไปซื้อตัวท็อปมาแล้วแปลงเป็นตัวธรรมดา
เอาชอบ
โอ
ชอบตัวธรร้มดา แต่อยากได้ราคาที่แบบว่าแพง ๆ
ล่ะมึงทำไมไม่ซื้อตัวถูก
เออ
มึงจะมาจ่ายเงินแพงทำไม
ไม่ ก็ชอบตัวแพงไง ชอบอะไรที่แพงที่สุด เออ
อันนี้มีคันเดียวในประเทศไทยที่รถเป็นตัว LDA แล้วแปลงเป็นตัว S
ครับ
นะ <laughs> อ้าวล้อแม็กเวลสวยยำยิ่งกว่ามาม่า มันยำอะไรมาบ้างหนึ่งกระจังหน้า
อืม อืม ครับ
สองมือโหนไทเทเนียม
หาย
<laughs> หายไปแล้ว ดูดูทรงแล้วจะเป็นไทเทนะแต่ตอนนี้โล่งโจ้ง
ครับ
หายไปแล้ว
จั่งซี้ก็เอามาขายเนาะอ้ายเนาะ
เอาก็ให้ดูไงมักกะซื้อบ่มักกะพานี่นั่นเองอายเป็นคนง่ายๆรถพวกกระจังหน้าพวกมือจับเนี่ยมันแค่สิวๆ
อืม อืม อือ ๆ อืม
มันแค่อะไรส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่หัวใจสำคัญคือรถมันเฉี่ยวมันชนไหม
อา
รถมันโอนเล่มได้ไหมไม่ใช่รถมันมีทะเบียนไหม
อืม รถคันนี้ตีลังกามาใช่ไหมครับ?
<laughs> เอ้รถตีลังกามาไหมเดี๋ยวพาดูนะเลขไมล์สองหมื่นโล
อา
วิ่งน้อยจัด
ครับ
หน้าจอ LDA พวงมาลัยมัลติ
ครับ
LDA
อืม
ตรงรุ่น
อืม
แต่กระจังหน้าไม่ตรงรุ่น <laughs> เดิมหมดครับไม่เฉียวไม่ชน แต่ดูแล้วน่าจะโดนยำอะไรมาหน่อย
อืม
ไอ้ก็เลยเรียกมันว่า ยำยิ่งกว่ามาม่า
อืม
<laughs> โอเคไหมวัยรุ่น
โอเค
นะไม่เท่าไหร่กระจังหน้าเปลี่ยนได้ของเล็กๆน้อยๆไม่กี่พัน
ครับเปลี่ยนได้ อืม
จะยำทำไม
อืม
เออ เออ จะยำทำไมไม่กี่พัน เอาโชว์เลยดิ เบิ้ลตัดสับระเบิด โอ้โห
กะจะยำหลายๆอย่างล่ะพี่
ยังไง ฮะ
กะจะยำหลายๆอย่างเวลาไม่ทัน
ทำไม ยำไม่ทัน
ยำไม่ทัน
คนยึดมาถึงหน้าบ้านแล้ว
มาถึงก่อน ถอดไม่หมด
ถอดมาทัน
บ่ทัน
เอาอาร์คเดิมๆครับไม่เฉียวไม่ชนไม่ตีลังกาบ่คอหักบ่ไฟไหม้มาถือว่าโอเค
อืม
เลี่ยมทะเบียนโอนต้องถูกต้องตามกฎหมาย
ได้
แม็กใหม่ย่างใหม่
ได้
นะท่อไทเทเนียมค้ำหลบป้ายไทเทเนียม
ครับ อืม อืม
นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนกับค่างวด แปดพันห้าร้อย บาท
ปาด
แค่ปีแรกวัยรุ่น
โอ้ฟังดีๆฟังดีๆ
แค่ปีแรกโอ้โห แปดพันก็จะเอากันจังเลยนึกว่าตลอดสัญญานะโอ้โห
อ่า ดูให้จบ ชอบตัดชอบใจร้อน
เออวัยรุ่นนี่ให้ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทก็พอแล้ว นะอาร์คเดิมครับการันตีบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเด็กซี่ตัดต่อเด็กถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันให้หมดนี้ครับ นะรถยำยิ่งกว่ามาม่าเปลี่ยนกระจังหน้า ถอดมือจับไทเทเนียมออกไปขายไปแล้ว
อืม อืม
น่าจะได้หลายแสนมั้งแค่ดีมันก็ถอด
อืม
<laughs> ไม่ว่ากันครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเจ้าของเก่าไอ้เสม ผมไม่ได้ถอดรถผมนี่อยู่ครบเลย
เออ
น่าจะลานประมูล <laughs> เดี๋ยวจะมีดราม่าเดี๋ยวก็ต้องไปน้ำหากูต้องไปฟ้องร้านประมูลอีกแล้วนี่เออเด็กร้านประมูลร้านประมูลก็ถามผู้จัดการเราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลย
ผมเอามาสภาพนี้
อ่า
เอาตกลงไอ้คนไปยึดมันถอดหรือไง
เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
เออต้องหาต้นตอแล้วกูว่าเอาไปมาคลิปนี้ปล่อยไปเลยต้องหาต้นตอคนถอดได้นี่
หาตัวรับผิดชอบยาก
เอาช่วยกันแชร์สักสองล้านวิว
อืม
นั่นเห็นวะเออไอเสียมตัวแช่เลย
อืม
ถ้าสองล้านวิวแล้วไอ้จะหาต้นตอคนถอดอะไรให้
อ่า
เออโอเคไหม
โอเค
ไอ้จะหมื่นสองหมื่นมันมันหาคนถอดอะไรมันบอก <laughs> ต้องถึงถึงถึงตั้งต้องสองล้านวิวเลยวะ
ไม่มีกำลังใจหา
อ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวรถยำยิ่งกว่ามาม่า
อืม
<laughs> ฟรีดาวนะปีแรกผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทนะปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างให้นั่นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้วพี่
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปไว้สลอน แก้ว หนึ่งจุดเก้า LDA สี่ประตูโคตรหล่อดูหล่อไหม
หล่อมาก
ทรงผม
โอ้หล่อนึกไปดูรถ
<laughs> ตัดมาใหม่โชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
โชว์รถ
<laughs> ใช่ฟรีดาวกับค่างวด แปดพัน ใครซื้อคันนี้เดี๋ยวจัดทรงผมให้ทรงนี้เลย
เออ
<laughs> อ้ายขอว่าจะซื้อแล้ว
ญาติเด็กส่งคือ <laughs> ก่อยพ่อเอาเราไอ้
ขับรถกวนตีนได้ไหมขับมาแถวบ้านเนี่ยหัวแตกแล้ว